นะครับ สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับใหม่ของNANONTนะครับ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ล้างจานNANONTนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวผิวแห้งผิวแพ้ง่ายนะครับ อันนี้เป็นขนาด 500 ml นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้เป็นแบบหัวปั๊ม บางคน จะไม่เคยใช้นะครับก็ กดแล้วก็ไม่กดไม่ออกนะครับ เพราะว่าเราออกแบบมาก็คือให้มีตัวล็อก กันเด็กเปิดนะครับ เนี่ย ก็ถ้าตรงร่องพอดีนะครับ ก็สามารถกดออกได้ นะครับ สามารถกดออกได้นะครับ แต่ถ้า ไม่อยากให้เด็กมาเล่น ก็ ปรับมันนิดนึง เพื่อให้กด ไม่ได้ เนี่ยก็จะแข็งแข็ง กดไม่ได้ครับ นี่เป็นขนาด 500 ml แบบหัวปั๊มนะครับ แต่สำหรับคนชอบ แบบประหยัดนะครับ เราก็มีไซส์ 5 ลิตรครับ ไซส์ 5 ลิตร ก็จะราคา 950 920 บาทครับ ในขณะที่ ขวด 500 ml เนี่ย หัวปั๊มเนี่ยราคา 150 บาทครับ มีสั่งซื้อได้ที่ทั้ง Lazada และ Shopee ทางออนไลน์ครับ ครับ